สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 12 มีนาคม 2565 นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกจ้าวมวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 3 นะครับยิงสดถึงบ้านท่านตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติ 9 ชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศจัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงแอดไลน์มาเลยนะครับ 5G Bet 11 ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูมวยคู่ที่1ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเสือใหญ่ช.5 พยัคฆ์หรือเจ้าเสือใหญ่ลูกเมืองเพชรครับซ้อมที่ค่ายช.5 พยัคฆ์ของเสี่ยชายนะครับคุณพัชรินมีจันทร์ครับวันนี้เจอทางด้านเพชรเมืองนุ้ยสี่มุมเมืองหรือเจ้าเพชรนครต่อเพชรตะวันหรือเพชรนครนอสีพึ่งเก่านะครับนักชกจากจังหวัดหนองคายครับนู่นสปป.ลาวครับติดกันเลยครับซ้อมที่ค่ายนุ้ยสี่มุมเมืองจังหวัดปทุมธานีครับมวยคู่นี้ซ้อมที่ปทุมครับ วันนี้ต่อยกันที่พิกัด113 ปอนด์นะครับ112 ปอนด์นะครับโทษที112 ปอนด์นะครับชกกันที่พิกัดวันนี้เมื่อเช้านี้เสือใหญ่ช.5 พยัคฆ์ชั่งน้ำหนักได้ 113.8 ลดไป 1.8 ส่วนเพชรเมืองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับชั่งน้ำหนักได้ 114 ลดไป 2 ปอนด์ครับก็ถือว่ามาสบายๆทั้งคู่นะครับเพราะว่าการทำมวยนี่ต้องมีเกินไว้1 ปอนด์หรือ 2 ปอนด์มาลดที่หน้างานนะครับครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเจ้าเสือใหญ่ครับกันบ้างครับก็ มีชนะน็อกหนุมานศิษย์หลวงพี่น้ำฝนในยกที่3เมื่อวันที่3 เมษายน 2564 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็มาแพ้คะแนนกับเพชรซิงเกิลกบวัสดุพันธ์ภูเก็ต มวยไทยเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ที่จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปแพ้แตกให้กับโชควิทยาโชติบางแสนเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2564 ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเสือใหญ่ช.5 พยัคฆ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรเมืองนุ้ยสี่มุมเมืองหรือเจ้าเพชรนครต่อเพชรตะวันกันบ้างนะครับก็เหลือเวทีไปนานพอสมควรนะครับก็แพ้คะแนนกับสายลับจิ๋วจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2563 ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็แพ้น็อกให้กับเดชพิชัยนาวีอนามัน ในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 264 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับพลิกแพ้คะแนนกับโชคดีแม็กจันดี เมื่อวันที่ 18 มกราคม 265 ที่ลุมพินีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรเมืองหนุยสี่มุมเมืองนะครับ ครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในรายการวันนี้นะครับ ผมชอบความทรหดความดุดันของเสือใหญ่ช.5 พยัคฆ์นะครับ ก็ ทำการฟิตซ้อมที่ค่ายช.5 พยัคฆ์ที่กม.8 นะครับคลอง 8 ลำลูกกาครับก็มีเสี่ยชัย ครับสุโขทัยดูแลอย่างใกล้ชิดมั่นอกมั่นใจครับ วันนี้เสือใหญ่จะมาแจ้งเกิดได้ มีลุ้นนับลุ้นนอกครับเตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักอาวุธแรงท่าทรหดดีกว่าครับคู่ที่ 1 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่เสือใหญ่ช.5 พยัคฆ์นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่ 2 ในรายการเลยนะครับเป็นการชิงแชมป์ ว่างรุ่น 115 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยกันเลยนะครับตามป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟไปครับ ครับมาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่น 115 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยระหว่างทางด้านเพชรปวลิต TBM ยิมหรือลวกควรมิตรหรือเจริญทองมวยไทยครับตัวเดียวกันนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับวันนี้เจอทางด้านหยกเงินเดชเพชรสีทองฟาร์มหรือสิทธิ์ก้องสยามนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับมวยตัวนี้คู่นี้ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับครับเดี๋ยวเราไปดูว่าน้ำหนักเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรปวลิต TBM ยิมนี้ชั่งน้ำหนักได้เท่าไหร่ครับเดี๋ยวตามมาเลยครับครับเมื่อเช้านี้เพชรปวลิตชั่งน้ำหนักได้ 115.2 ลดไป 0.2 ส่วนทางด้านหยกเงินเดชเพชรสีทองฟาร์มชั่งน้ำหนักได้ 116 เลยนะครับก็ลดไป 1 ปอนด์ครับก็ถือว่าน้ำหนักมาดีทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรปวลิต TBM ยิมหรือลูกควรมิตรกันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนปอปอ ไฟอีโว 360 เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2024 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ชนะน็อกเพชรท่าจีนสิทธิ์กำนันเหน่งในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2024 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรปวลิตครับ TBM ยิมเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านหยกเงินเดชเพชรสีทองฟาร์มกันบ้างนะครับก็ ชนะคะแนนยอดบัวงามเพชรเกียรติเพชรเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 264 ที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ชนะน็อกเพชรปรีชากอสกุลเชื้อในยกที่ 3 วันที่ 25 ธันวาคม 2564 ที่จังหวัดสุรินทร์ไฟต์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนโบวี่ปอประจิตยิมเมื่อที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 ที่จังหวัดลพบุรีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านหยกเงินเดชเพชรสีทองฟาร์มครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในรายการวันนี้นะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่น 115 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยผมชอบมวยสดชอบความสดความห้าวความดุดันของหยกเงินเดชเพชรสีทองฟาร์มนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์เป็นมวยเข่าในอาชีพล็อกตีเหนียวแน่นครับบูดุดันขวางหน้าดันแทงครับแล้วก็หน้าเสือดีมีตัวเงินมาสู้ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้แชมป์115 ปอนด์นี้ หยกเงินเดชเพชรสีทองมีโอกาสสูงครับที่จะเอา เข็มขัดเส้นนี้กลับบ้านได้นะครับคู่ที่ 2 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านหยกเงินเดชเพชรสีทองฟาร์มนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่ 3 ในรายการกันต่อเลยนะครับเป็นคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์หรือพยัคฆ์คลอง 8ครับฟุกบะหมี่เกี๊ยวเก่านะครับวันนี้ ต่อน้ำหนักให้2 ปอนด์นะครับ122 กับ 124 นะครับนี่ครับวันนี้ คีรีหลวงช.5 พยัคฆ์ต่อให้สมานชัย TBM ยิมครับหรือเพชรตะวันหลังพระจันทร์แกลเลอรี่เก่านะครับก็ ถือว่าต่อ2 ปอนด์นี้ผมมองว่ายังไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าทางด้านคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์นี่เก่าเก๋าเกมครับต่อยมวยมาตั้งแต่อายุ 7-8 ขวบครับบ้านอยู่ที่ปากช่องโคราชก็ถือว่าต่อยมวยมานานครับกระดูกกระเดี่ยวนี่แข็งโป๊กครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักเมื่อเช้านี้นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์ชั่งน้ำหนักได้ 121.5 ขาดไป 0.5 นะครับแล้วก็ต่อให้อีก2 ปอนด์ครับส่วนทางด้านสมานชัย TBM ยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 124 เท่าพิกัดพอดีครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์กันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์เมื่อ 25 กันยายน 2564 ที่ฝนจางชลบุรีนะครับแล้วก็ชนะคะแนนเพชรสมจิตจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 ที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนกับเด็ดดวงเล็กทีเด็ด 99 เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2564 ที่ลุมพินีครับนี่คือ ฟอร์มหลังของทางด้านคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านสมานชัย TBM ยิมหรือเพชรตะวันหลังพระจันทร์แกลเลอรี่ตามปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟไปครับตามมานะครับ ฟอร์มหลังของสมานชัยนะครับก็ชนะน็อกทางด้านนาคีศิริลักษณ์มวยไทยในยกที่ 5 เมื่อที่ 27 มีนาคม 2564 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แล้วก็แพ้คะแนนกับแสนเอกหนุ่มบางกะดีเมื่อที่ 26 พฤศจิกายน 2564 ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนกับฉลามดำ นายกวิทย์ทุ่งสงเมื่อที่ 18 ธันวาคม 2564 ที่จังหวัดตรังครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสมานชัย TBM ยิมนะครับผมมองว่ามวยคู่นี้นะครับต่อน้ำหนัก 2 ปอนด์ไม่น่าจะใช่ปัญหานะครับเพราะว่าน้ำหนัก 121 122 นี่คีรีหลวงก็สบายๆอยู่แล้วครับครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับคู่ที่ 3 ในวันนี้ซึ่งเป็นคู่เอกผมออกไปที่ทางด้านคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์นะครับหรือเจ้าพยัคฆ์ของ 8 ฟุกบะหมี่เกี๊ยวเก่านะครับก็ทำการฟิตซ้อมที่ค่ายช.5 พยัคฆ์ที่คลอง 8 ลำลูกกานะครับก็ ซ้อมมาดีครับเป็นมวยซ้ายฝีมือจัดจ้านเหลี่ยมตัวดีไล่แขนเก่งแล้วก็มีเข่ายัดไส้มีต่อยหมัดครับเก่าเก๋าเกมวันนี้ต่อ2 ปอนด์ไม่ใช่ปัญหานะครับคู่ที่ 3 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์นะครับวันนี้จัดเต็มจัดหนักครับแล้วก็ไปถึงคู่ที่ 4 ในรายการซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายรายการ ทางช่อง 3 นะครับวันนี้ถ่ายทอดสดเป็นการพบกันระหว่างทางด้านนพเดชช.5 พยัคฆ์หรือเจ้าหมาเหล็กแดงเขาทรายครับหรือสิทธิ์ก้องสยามนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมในค่ายช.5 พยัคฆ์วันนี้เจอทางด้านโนริสันภูเก็ตไฟขับ หรือคาโดโซนักชกจากบราซิลนะครับก็ถือว่าเป็นมวยหมัดเตะขาต่อยหมัดพันแก่งจากบราซิลนะครับเป็นมวยเตี้ยล่ำบึกแต่ว่าอาวุธหนักอาวุธแรงครับเมื่อเช้านี้ทางด้านนพเดชช.5 พยัคฆ์ชั่งน้ำหนักได้ 126.4 ลดไป 1.4 ส่วนโนริสันภูเก็ตไฟขับชั่งน้ำหนักได้ 125.4 ลดไป 0.4 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านนพเดชช.5 พยัคฆ์กันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนกับโจ๊กเกอร์แปะสาย 4 เมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2564 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ชนะคะแนนโจ๊กเกอร์แปะสาย 4 เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2564 ที่ฝนจางชลบุรีไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนให้กับ วูคองนะครับธรรมศาสตร์คลองหลวงยิมเมื่อ 11 ธันวาคม 2564 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านนพเดชช.5 พยัคฆ์เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านโนริสันภูเก็ตไฟขับครับก็ชนะน็อกยุทธการเพชรปตอในยกที่ 2 วันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 ที่ ป่าตองสตูดิโอนะครับแล้วก็แพ้คะแนนกับโจ๊กเกอร์เพชร40,000เมื่อ 18 ธันวาคม 2004 ที่จังหวัดตรัง แล้วก็ชนะน็อกจอมใจนักสู้ยิมในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2565 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านโลนิสันภูเก็ตไฟท์คลับนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมก็ออกไปที่ทางด้านนพเดชช.5 พยัคฆ์นะครับมวยฟอร์มสดกำลังสดกำลังห้าว ครับและอีกอย่างวันนี้ค่ายมวยช.5 พยัคฆ์อาจจะทำแฮตทริกได้นะครับก็ส่งเข้าประกวด3ตัวครับ3คนก็มีเสือใหญ่ช.5 พยัคฆ์แล้วก็มีคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์แล้วก็ปิดท้ายด้วยนพเดชช.5 พยัคฆ์อาจจะพาเลทกันเข้าวินนะครับวันนี้คู่ที่ 4 ในรายการผมก็เลยออกไปที่ทางด้าน นพเดชช.5 พยัคฆ์นะครับเป็นมวยเข่าในอาชีพครับวันนี้เปิดเกมเตะต่อยบู๊ดุดันครับวันนี้ไม่เดิน ห่างนะครับประชิดขวาคอจับคอตีเข่าฟันศอกวันนี้ไม่น่าจะพลาดนะครับคู่ที่ 4 ในรายการวันนี้จัดไปให้เสียผมออกไปที่ทางด้านนพเดชช.5 พยัคฆ์นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ 5G เบ็ด11นะครับแอดไลน์มาเลยนะครับขอท่านโชคดีสวัสดีครับ